ความทุกข์เกิดจากอะไร ธรรมะเปิดเผยความจริง โยมทั้งหลาย สันติสุขในชีวิตเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนา แต่บ่อยครั้งที่เรากลับต้องเผชิญกับความทุกข์ ความไม่สบายใจ ราวกับมีเงาตามติดในทุกย่างก้าว ความทุกข์นี้เป็นอย่างไร มาจากไหน และเราจะพ้นจากมันได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพิจารณาถึงความจริงอันลึกซึ้งนี้ด้วยหลักธรรมอันเป็นสากล ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจและสามารถจัดการกับความทุกข์ในชีวิตได้อย่างชาญฉลาด หลักธรรมพื้นฐาน ไตรลักษณ์ และอริยสัจสี่ หัวใจสำคัญในการทำความเข้าใจเรื่องความทุกข์นั้น อยู่ที่หลักธรรมพื้นฐานสองประการในพระพุทธศาสนา นั่นคือ ไตรลักษณ์ และอริยสัจสี่ ไตรลักษณ์หมายถึงธรรมะสามประการที่ปรากฏอยู่เป็นปกติในสิ่งทั้งปวง ได้แก่ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้ เป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน อนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนไม่คงทนถาวร มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งอยู่กับที่ แม้แต่ร่างกายของเราที่ดูเหมือนจะมั่นคง ก็มีการเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ต่างก็ผันแปรไม่คงที่ ทุกขัง เนื่องจากทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจึงไม่อาจยึดติดกับสิ่งใดได้ การพยายามยึดติดสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือเมื่อเราต้องพลัดพรากจากมัน ความไม่สามารถทนอยู่ได้ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจนี้ คือลักษณะของทุกข์ อนัตตา สิ่งทั้งปวงไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสารที่คงทนถาวร เราไม่สามารถบังคับบัญชาหรือควบคุมสิ่งใดให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง ได้อย่างแท้จริง แม้แต่ตัวเราเองก็เป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวของธาตุทั้งหลาย เมื่อสลายไปก็คือศูนย์ ไม่มีความเป็นเราที่คงทนถาวร อริยสัจสี่หมายถึงอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ อันเป็นหลักการพื้นฐานในการดับทุกข์ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ สภาวะแห่งความไม่สบายกายไม่สบายใจ ซึ่งเราต้องประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ความทุกข์ทางกาย เช่น ความเจ็บปวด ความแก่ ความป่วยไข้ ความตาย ไปจนถึงความทุกข์ทางใจ เช่น ความโศกเศร้า เสียใจ ความผิดหวัง ความไม่สมปรารถนา ความอาฆาตแค้น การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ การเกิดขึ้นของทุกข์ โดยหลักธรรมที่สำคัญที่สุดคือ ตัณหา ซึ่งหมายถึงความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากให้เป็นไปตามที่เราปรารถนา ตัณหาแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ กามตัณหา ความอยากในกามคุณ ภวตัณหา ความอยากในภพ ในการเป็น วิภวตัณหา ความอยากในความไม่มี การไม่เป็น ตัณหานี้เองที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมนำมาซึ่งการยึดติด เมื่อยึดติดสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมเกิดทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ การดับสิ้นไปแห่งทุกข์ คือการสภาวะแห่งความสงบเย็นที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง คือนิพพาน มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ อันได้แก่ มรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ความหมายและที่มา การถักทอแห่งความทุกข์ ความทุกข์นั้นมิใช่สิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์อันเป็นธรรมดาของการดำรงอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ และการถูกขับเคลื่อนด้วยอำนาจของตัณหา ลองพิจารณาว่า ทำไมเราจึงทุกข์ สาเหตุหลักประการหนึ่งที่เราทุกข์ ก็เพราะเรายึดติดสิ่งที่ไม่เที่ยง เราคาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะคงอยู่ตลอดไป เราอยากให้สิ่งที่เราชอบอยู่กับเรานานๆ และอยากให้สิ่งที่เราไม่ชอบหายไปจากชีวิตเรา แต่ความเป็นจริงคือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เมื่อเรามีความสุข เราก็อยากให้ความสุขนั้นคงอยู่ตลอดไป แต่ความสุขนั้นก็เป็นสิ่งไม่เที่ยง เมื่อวันหนึ่ง ความสุขนั้นจางหายไป เราก็ทุกข์ เมื่อเรามีรัก เราก็อยากให้ความรักนั้นมั่นคงนิรันดร์ แต่เมื่อความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไป หรือต้องพลัดพรากจากคนที่รัก เราก็ทุกข์ เรายึดติดกับร่างกายของเรา เมื่อร่างกายเจ็บป่วย เสื่อมโทรมไปตามวัย เราก็ทุกข์ เรายึดติดกับลาภ ยศ สรรเสริญ เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดสิ้นไป เราก็ทุกข์ ตัณหาคือตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดการยึดติดนี้ เปรียบเสมือนกิเลสที่คอยชักใยเราให้วิ่งตามหาความสุข สนองความต้องการอยู่เสมอ เมื่อความต้องการไม่สมหวัง ก็ก่อเกิดเป็นความทุกข์ ยิ่งเราวิ่งตามหาเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูเหมือนจะหนีความทุกข์ไม่พ้น เพราะเรากำลังวิ่งตามสิ่งที่ไม่เที่ยง นอกจากตัณหาแล้ว อุปาทาน ซึ่งหมายถึงการยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญของความทุกข์
เรายึดมั่นในความคิดของเรา ยึดมั่นในตัวตนของเราว่า ฉัน ของฉัน เมื่อสิ่งใดมาขัดแย้งกับสิ่งที่เรายึดมั่น ถือมั่น เราก็เกิดความขุ่นเคือง เกิดความทุกข์ อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือ ความไม่รู้ตามความเป็นจริง หรืออวิชชา เราไม่เข้าใจกฎของไตรลักษณ์ เราไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อเรายังติดอยู่ในอวิชชานี้ เราก็จะยังคงวนเวียนอยู่กับการยึดติด และก่อให้เกิดทุกข์ต่อไป การประยุกต์ใช้แสงสว่างนำทางชีวิต เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความทุกข์มีที่มาอย่างไร เราจะสามารถนำหลักธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้เพื่อบรรเทาและดับทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่ง การพิจารณาถึงไตรลักษณ์ เมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต่อต้านหรือเสียใจเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป ให้ลองพิจารณาว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง ความเศร้าก็ไม่เที่ยง ความเจ็บป่วยก็ไม่เที่ยง การยอมรับความไม่เที่ยงนี้จะช่วยลดแรงกระแทกทางอารมณ์ ทำให้เราไม่ทุกข์มากจนเกินไป เมื่อต้องพลัดพราก เมื่อต้องจากลาคนที่รัก หรือสูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รัก ให้ระลึกว่าเราไม่สามารถยึดสิ่งใดไว้ได้ตลอดไป ความพลัดพรากเป็นธรรมดาของโลก การทำใจยอมรับจะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ การไม่ยึดติดในตัวตน เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือเมื่อเราทำผิดพลาด ให้ลองพิจารณาว่านี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เราเป็นเพียงการรวมกันของสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การไม่ยึดติดในตัวตนจะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวต่อไปได้ สอง การเข้าใจและจัดการกับตัณหา การมีสติรู้เท่าทันตัณหา เมื่อเรารู้สึกอยากได้ อยากมี อยากเป็น ให้ลองสังเกตความรู้สึกนั้นอย่างมีสติ ว่านี่คือตัณหาที่กำลังเกิดขึ้น การรู้เท่าทันจะช่วยให้เราไม่หลงไปตามอำนาจของมัน การฝึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หมั่นสำรวจสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ทั้งข้าวของ เครื่องใช้ คนรอบข้าง สุขภาพ และพรสวรรค์ต่างๆ การเห็นคุณค่าและพอใจในสิ่งที่มี จะช่วยลดการเกิดตัณหาที่มุ่งไปสู่การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม หากจำเป็นต้องมีความปรารถนา ก็ขอให้เป็นความปรารถนาที่อยู่ในขอบเขตของความถูกต้อง ดีงาม และเป็นไปเพื่อการพัฒนาตนเองและผู้อื่น สาม การฝึกฝนตามมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ การมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับชีวิต ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกข์เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย และดับไปได้ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ การคิดในทางที่ดี คิดในทางที่จะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น คิดถึงการให้ การช่วยเหลือ สัมมาวาจา เจรจาชอบ การพูดแต่สิ่งที่เป็นจริง พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดวาจาอ่อนหวาน ไม่พูดคำหยาบ ไม่ส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ ทำงานชอบ การทำอาชีพการงานที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ การดำรงชีวิตด้วยอาชีพที่สุจริตและไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ เพียรชอบ การเพียรละอกุศลกรรม เพียรสร้างกุศลกรรม เพียรรักษากุศลกรรมที่มีอยู่ และเพียรให้กุศลกรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สัมมาสติระลึกชอบ การมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รู้กาย รู้ใจ รู้เวทนา รู้ธรรม สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ การฝึกจิตให้แน่วแน่ สงบ มั่นคง เป็นสมาธิ ตัวอย่างจริง ชายหาดที่เปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพชายหาดที่สวยงาม ทรายนุ่ม ละเอียด มีคลื่นซัดสาดเป็นระลอก ในวันหนึ่ง เราไปนั่งพักผ่อนที่ชายหาดนั้น เรามีความสุขเหลือเกินกับบรรยากาศที่สงบ เราจินตนาการว่าอยากให้ช่วงเวลานี้คงอยู่ตลอดไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ที่นั่นนานแค่ไหน ชายหาดก็ยังคงเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ คลื่นยังคงซัดสาด ทรายยังคงถูกพัดพาไป และตะวันก็ยังคงลับขอบฟ้า สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นความสุขนั้น ก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว หากเราไม่เข้าใจความเป็นจริงนี้ เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อคลื่นเริ่มแรงขึ้น หรือเมื่อต้องลุกจากที่ที่เรานั่งอย่างสบายใจ เราอาจจะคิดว่าทำไมความสุขนี้มันหายไป ทำไมมันไม่เหมือนเดิม นี่คือการยึดติดกับความสุขที่เกิดขึ้นณขณะหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่หากเราเข้าใจหลักไตรลักษณ์ เราจะมองเห็นว่าชายหาดนี้ การนั่งพักผ่อนนี้ ความสุขที่เกิดขึ้นนี้ ล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยง การได้สัมผัสกับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนี้ คือความงามอันแท้จริง การยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้เราไม่ทุกข์เมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราจะยังคงชื่นชมความงามของมันในขณะที่มันเป็นอยู่
และพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อไป ลองนึกถึงอีกตัวอย่างหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ที่รักลูกมาก ย่อมหวังให้ลูกเป็นเด็กดี เรียนเก่ง ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อลูกเติบโตขึ้น ความคิด ความอ่าน พฤติกรรมของลูกย่อมเปลี่ยนแปลงไป บางครั้งอาจไม่เป็นไปตามที่พ่อแม่คาดหวัง พ่อแม่บางท่านอาจรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ เกิดความทุกข์ แต่ถ้าพ่อแม่เข้าใจหลักธรรม พวกเขาจะตระหนักว่า ลูกของเราก็เป็นสิ่งไม่เที่ยง การเติบโต การเปลี่ยนแปลงของลูกเป็นธรรมชาติ เราไม่สามารถยึดลูกในวัยเด็กไว้ได้ตลอดไป หากเราพยายามจะบังคับ หรือยึดติดให้ลูกเป็นไปตามที่เราต้องการอย่างเดียว เราก็จะทุกข์ การประยุกต์ใช้หลักธรรม คือการทำความเข้าใจว่า ลูกของเราคืออนัตตา คือสิ่งที่มีความเป็นของตนเอง มีความคิด มีการตัดสินใจของตนเอง การเลี้ยงดูด้วยความรัก ความเข้าใจ และการให้โอกาสเขาได้เติบโต เรียนรู้ด้วยตนเอง คือสิ่งที่สำคัญกว่าการยึดติด หรือการพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อคิดและการปฏิบัติ ก้าวเดินสู่ความสงบ ความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็ตาม แต่หนทางแห่งการพ้นทุกข์นั้นมีอยู่จริง และอยู่ที่การทำความเข้าใจ และการนำหลักธรรมไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แนวทางการนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง เจริญสติเป็นประจำ การมีสติเป็นเหมือนตาที่คอยมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง สังเกตความคิด ความรู้สึก อารมณ์ และการกระทำของตนเอง หากเห็นว่ามีความคิดหรืออารมณ์ใดที่กำลังนำไปสู่ความทุกข์ เช่น ความโกรธ ความโลภ ความอิจฉา ให้ตั้งสติรู้เท่าทัน ไม่หลงไปตามสิ่งนั้น ปฏิบัติ ฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำทุกวัน วันละ ห้าถึงสิบ นาที หรือเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่ามีอารมณ์รุนแรงเข้ามา สอง พิจารณาความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เมื่อเห็นสิ่งใดเกิดขึ้น และตั้งอยู่ในสภาพใด ให้เตือนตนเองอยู่เสมอว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง เช่น เมื่อมีทรัพย์สินเงินทอง ก็ให้เตือนว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง อาจสูญเสียไปได้ เมื่อมีลาภยศสรรเสริญ ก็ให้เตือนว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง อาจเสื่อมสลายไปได้ การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยลดความยึดติด ทำให้จิตใจไม่ทุกข์มากเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ปฏิบัติเมื่อเห็นสิ่งใดเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป เช่น ดอกไม้เหี่ยว ต้นไม้ใบไม้ร่วง เมฆลอยไป ลองนึกถึงความเป็นอนิจจังของสิ่งนั้น สาม ฝึกการปล่อยวาง เมื่อพยายามทำสิ่งใดแล้วไม่สำเร็จ หรือเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ให้ฝึกการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป ทำในส่วนที่เราทำได้ แล้วที่เหลือให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ปฏิบัติ หากมีเรื่องที่กังวลใจ ลองเขียนระบายออกมา แล้วเผาทำลาย หรือทำสัญลักษณ์ของการปล่อยวาง สี่ เจริญเมตตาและกรุณา การแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น จะช่วยลดความขัดแย้งในใจ ลดความโกรธ ความเกลียด และสร้างความสงบเย็นให้เกิดขึ้น ปฏิบัติ ฝึกสวดมนต์บทแผ่เมตตา หรือทำสมาธิกำหนดแผ่เมตตา ห้า ศึกษาธรรมะอย่างสม่ำเสมอ การมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมที่ถูกต้อง จะเป็นเครื่องนำทางให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง และไม่หลงผิดไปในทางที่ก่อให้เกิดทุกข์ ปฏิบัติ หาโอกาสอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมบรรยาย หรือเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ความทุกข์นั้นเป็นเหมือนบทเรียนที่ธรรมชาติมอบให้เรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง การทำความเข้าใจถึงที่มาของความทุกข์ ด้วยหลักธรรมอันประเสริฐ คือก้าวแรกสู่การเป็นอิสระจากมัน ขอให้ทุกท่านจงหมั่นพิจารณา ใคร่ครวญ และนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตเต็มเปี่ยมด้วยความสงบสุข อันเกิดจากการตระหนักรู้ในความจริงอันประเสริฐ